สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับ ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Hyundai Sonata ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันแปด ครับ เครื่อง สองพัน เบนซินครับผม คันนี้นะครับติดแก๊ส เอ็น จี วี จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยนะครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถใช้เงินศูนย์บาทไปเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้า มือเดียวออกห้างเลยครับผม สีเงาฉ่ำทุกชิ้นเลยครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเทคเตอร์ครับผม ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม รถสวยหรูระดับผู้นำเลยครับคันนี้ ออกห้างเป็นล้านครับ ราคาเหลือแสนกว่าบาทเองครับผม น่าใช้ น่าจับจอง น่าเป็นเจ้าของมากเลยครับคันนี้ เครื่องช่วงล่างแน่นปึกครับผม สีเงาฉ่ำทุกชิ้นไปเลยครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมออปชั่นภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ จอ ดี วี ดี ครับผม จอทัชสกรีนครับ แอร์ดิจิตอลครับผม เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ทิปโทนิกครับผม ใหม่มากครับคุณลูกค้า เดี๋ยวมาชมข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับ คุณลูกค้า โอ้โหครับ บอกคำเดียวครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม หนังแท้จากโรงงานเลยนะครับ หลังคงหลังคานะครับ ไม่ช้ำเลยครับผม หายากมากเลยครับ สภาพนี้ครับ ลายไม้โรงงานทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมข้างหลังกันนะครับ ฝาหลังเปิดด้วยไฟฟ้าตรงนี้นะครับผม ข้างหลังนะครับคุณลูกค้ากว้างมากเลยครับผม ใส่อุปกรณ์สัมภาระได้เยอะกันเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญเลยครับผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับผม ไม่มีน้ำท่วมครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับผม และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับคุณลูกค้าจะได้ฟังเสียงเครื่อง ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผมติดแล้วครับ ทีเดียวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้า มือเดียวออกห้างเลยครับคันนี้นี่เลยครับที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์เลยนะครับสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้มร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับไม่เคยชนเลยครับ หัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมลองขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนทางเราแก้ไขให้ท่านฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม